สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม ROK หรืออารยธรรมถือกำเนิดหรือ Rise of Kingdom นะครับ วันนี้อยู่กับ ReBornX กับเซิร์ฟ 1288 KVK ที่ 35 สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เราชนะ King Land แล้วนะครับ เรากำลังบุกตีเมืองของเขาเข้าไปในโซนของเขานะครับ ตอนนี้ประตูบ้านเขาเปิดแล้ว เราเริ่มตีเข้าไปในประตูบ้านแล้ว ตอนนี้ก็เผาอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ก็วันนี้จะมาทำกิจกรรม ตอนแรกผม อัดบะจ่างไปอะแล้วแม่งไฟล์เจ๊ง บะจ่างผมสะสมใบไผ่ 2,200 นะครับ เปิดได้หมดเลยนะครับ เปิดได้หมดเลย 2,200 เก็บจากตีคนเถื่อนอะไรเงี้ย ของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับที่ได้เพชร 7,000 กดไปเลยนะครับ เราได้คืนมาทั้งหมด 7,000 นะ เมื่อเราตีเสร็จ เมื่อเราทำภารกิจสำเร็จนะฮะ วันนี้เลยก็เลยจะมาเซ็งๆอยู่นะ ก็เลยจะมาเปิดหัวทองทั้งหมด100รอบนะครับ ก็จะมีเวลา 2 วัน วันแรกฟรี 1 รอบเนี่ย อันนี้เป็นวันที่ 2 แล้ว วันแรกฟรีผมไม่ได้กดนะครับ ตอนแรกผมว่าจะ กดทำคลิปด้วยก็เลยรอกดครั้งแรกไปเลยนะครับ เมาหลับไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ เจ๊งเป็นแถบๆช่างมันไปเลย มาเรามาเริ่มกัน ใช้เพชรประมาณ 48,000 นะครับ ผมบอกขาดอยู่ประมาณ 8,000 ถ้าเกิดยังไม่ยังไงเดี๋ยวผมน่าจะกดเพชรมาเพื่อให้มันครบ100รอบนะครับ100รอบก็จะมีเอ๊ะมันได้80รอบนะ80รอบก็จะได้ใช้เป็นประมาณ 48,000 นะครับ ก็ถ้าเกิดเราหมุนถึง80เราก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ10หัว8หัวแล้วก็5หัวนะครับ ไป ถามว่ากิจอันนี้กับกิจปกติอันไหนคุ้มกว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องลองพิสูจน์จากรอบนี้แหละ เพราะว่ามันใช้เพชรไม่เท่ากัน แล้วก็มันอันนี้ไม่เท่ากันนะอยู่ที่ดวงแล้วแหละเอาจริงๆคือมันอยู่ที่ดวงนะครับ โอ้โหไป กด5ครั้งดึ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 ง อ๋อหล่ออีกแล้วอ่ะหัวเดียวอีกแล้วอ่ะ โอ้โหใบเร่งฝึกเอาใบเร่งฝึกเอา โอ้โหใบเร่งวิจัยก็เอาใช้หมดอ่ะโอ้ยด่าไม่เอา น้องไม่เอาอ่ะโอ้โหทองก็ไม่เอาได้1หัวต่อการหมุน 3,000 ไม่ค่อยคุ้มนะครับ 3,000 เนี่ยเราซื้อใน VIP เนี่ยมันได้ 2,000 ต่อ1หัวนะครับ ถ้าเกิดเราหมุนที่ 3,000 แล้วเราได้แค่1หัว3หัวเนี่ยคุ้มอยู่นะครับ3หัวนี่คุ้มอยู่นะครับ3หัวประมาณ 6,000 อะไรเงี้ยถ้าเกิดเราหมุนใน VIP เนาะ ถ้าเกิดเรากดรับโอ้ได้เลข1ชั่วโมงด้วยนะครับได้เลข1วันด้วยนะครับไปกดต่อ เหลือเพชรเหลือเพชรเหลือเพชรเนี่ยได้จากการตีคนเถื่อนนะผมได้จากการตีคนเถื่อนเยอะมากเลยนะครับไม่ค่อยผมไม่ได้เติมโหดขนาดนั้นนะแต่เราขยันตีคนเถื่อนเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับดีคนเถื่อนใน KVK Level 36 บวกเนี่ย ของรางวัลดีคะแนนดีนะครับโอ้โหได้หัวทองอีก3นะครับก็ถือว่าโอเคนะได้3 2รอบปะถ้าจำไม่ผิดโอ้โหใบเร่งสร้างนะครับ ใบเร่งสร้างเฮ้ย3อีกแล้วอ่ะ3ออกบ่อยมากเลยนะใช้ 3,000 ได้3หัวตกหัวละพันเนี่ยผมก็ค่อนข้างคุ้มนะถ้าตกหัวละพันเนี่ย โอ้โหที่4หัว เอ้ยโอเคอยู่นะโอเคอยู่เดี๋ยวเราลองหมุนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วลองมาสรุปยอดกันว่ามันจะเป็นยังไงกันนะ1หัวโอเค เฮ้ย2หัว เฮ้ยมันโอเคอยู่นะผมเดี๋ยวทำไมรู้สึกโอเควะ ซับไม้ นี่เท่าไหร่อ่ะ15 ล้านเหรอ10 ล้านเหรอ10 ล้าน 5เอ้ยล้านห้า ซับนะครับได้ซับได้หินอีกแล้วนะฮะ ทองประมาณ500,000นะครับ โอ้โหอันนี้ถือว่าซวยนะครับซวยไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ดีเลยนะครับของไม่ดีนะครับอันนั้นของไม่ดี ดาวนะครับดาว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 หัวทอง1หัวนะครับถือว่าโอเค2หัวถือว่าคุ้มนะครับ ขออีก3หัวไป3หัว3หัว ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับค่อนข้างคุ้ม แต่ถ้าได้ข้าวโพดนี่ก็ไม่คุ้มนะครับถ้าได้ข้าวโพดก็ไม่คุ้มแล้วโอ้ย3หัวอีกแล้วเฮ้ยมันดีนะเนี่ย มันได้กี่หัวกิจเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอสรุปกันวันสุดท้ายนะ ไปลูกไป3หัวยาวๆไปหมุนวันที่2ดวงดีดวงดี เอ้ยหัวทองอีกแล้วอ่ะเฮ้ย ช่วงนี้มันเป็นอะไรกับหัวทองเฮ้ยดาวเฮ้ยหัว เฮ้ยดาวหัวดาวหัวดาวหัวเฮ้ยหัวอีกแล้ว เฮ้ยมันดีมันดีรู้สึกทำไมรู้สึกดีเวอร์กับ 3,000 ที่แบบได้หัวทอง3หัวได้เร่ง1วันเฮ้ยหัวแตกกระจายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย very good ถือว่าโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเรารับของในนี้ด้วยนะครับได้หัวทอง ได้ซับได้หัวทองนะครับได้หัวทองได้แอนติคอนระดมใครอะ แอนติคอน ทำไมระดมกันยับเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาระดมกันยับเลย มีใช้ระดมแบบใช้รถเข็นไหม ฮะมีรถเข็นเข้าระดมไหมโอเคนะฮะสำหรับวันนี้คร่าวๆเดี๋ยวเรารอวันพรุ่งนี้มาดูหัวทองของเรากันนะฮะว่าจะได้เท่าไหร่ โอเคนะคุณผู้ชมวันนี้ก็ตัดกันมาเป็นภาพวันที่2แล้วนะฮะตอนนี้ก็สถานการณ์ภายในเซิร์ฟตอนนี้เรากำลังไล่เผาธงเข้ามาถึงตรงแท่นนี้นะครับแท่นนี้คือแท่นฝั่งบ้านเขาแล้วเนี่ยบ้านเราจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาโซนกลางแล้วก็ไปบ้านเขาแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก10วันนะครับสำหรับการจบ KVK ใครสนใจที่ย้ายเข้ามาร่วมรบกับเราในเซิร์ฟ1288ก็สามารถย้ายเข้ามาได้นะครับ มาเราจะมาหมุนวงล้อต่อเดี๋ยวกด 50% ไปก่อนแล้วกัน1ครั้งนะฮะ เป้าหมายของเราคือหมุนไปที่80 ครั้งนะครับเพราะว่าครั้งที่80เราจะได้หัวทองอีก10หัวนะครับไปกดอีก ตึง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  โอ้โห ข้าวไม่อยากได้เลย โอ้โห เมื่อวานดีกว่านะ ถ้าออกอย่างนี้เมื่อวานดีกว่านะ ถ้าออกอย่างนี้วัน โอ้โห แย่ แย่ละ แย่ละ แย่ หัวเดียวราคา 3,000 นี้ถือว่าแย่มากนะครับ ไปกดอีก ตึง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 หนึ่งหัวเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ เร่งเร่ง เร่งอีกแล้วเร่งอีกแล้ว เร่งอีกแล้วเอาเข้าไป แย่เว้ยวันที่2รู้สึกแย่นะฮะวันแรกรู้สึกจะดีกว่านี้นะฮะไม่เป็นไรกดต่อไปนะฮะ เราจะไปถึง80ครั้งนะครับ ไปสุดแล้วหยุดที่คำว่าไม่มีเพชรนะฮะ โดนแพ็กเงินไปแพ็กหนึ่งนะฮะก็จะได้เพชรมาหมุนเนี่ยนะฮะ โอ้โหแย่นะเนี่ย ถือว่าไม่คุ้มนะถ้าได้ 3,000 แล้วได้หัวเดียวเนี่ยไม่คุ้มนะ หนักแล้วนะทีนี้หนักแล้วนะ โอ้โห หัวเดียวว่าหนักแล้วไม่ได้หัวเลยนี่หนักมาแล้วครับ1หัว2หัวโอเค3ไป3หัวไป4ไป4ไป เกือบได้อีก3หัวนะครับ โอเค3หัวกันนะครับก็ถือว่าหักลบปลบหนี้กันไปนะครับ ป้าง1หัวเบาๆ2หัวเบาๆโอ้โหไม่3หัววะ3หัวเบาๆ4หัวไป โอเคเราจะกดธรรมดาอีก2ครั้งนะครับให้มันครบ80นะกด5ไปเลยช่างมัน เกินมา3นะครับไม่เป็นไรถือว่าเป็นครั้งแบบครึ่งราคาฟรีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนอื่นนะ ก็กดไปไม่เป็นไร ป๊าบป๊าบป๊าบ ป๊าบโอ้โหหัวทองว่ะ โอ้ยหัวทอง3หรือ4หัว4หัว อ้าวดักคาราเมลระมุมเดดมเมืองกันอีกแล้วโอ้เดี๋ยวทำคลิปก่อน จานหนูดี้ใจเย็น โอเคนะเดี๋ยว ขออนุญาตไปสรุปหัวว่าเราหมุนไปเท่าไหร่แล้วก็ได้หัวอะไรมาบ้างนะครับนะแป๊บหนึ่ง ปริ้ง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  โอเคนะฮะเราได้ทำการข้อสรุปมาแล้วนะครับเราเสียเพชรไปทั้งหมด 48,000 เพชรได้หัวทองมาถึง58หัว ผมถือว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะว่า บางรอบเนี่ยเราอย่างกิจกรรม ที่หมุนวงล้อไอ้เยอะๆเราเสียเพชรไปมันใช้เท่าไหร่นะ มันใช้ 72,000 มั้งได้หัวทองมาเนี่ย77หัวแต่นี่เราเสียไป 48,000นะครับได้หัวทอง20ได้หัวทอง58หัวนะครับจากการหมุนวงล้อ80ครั้งนะอันนี้คือนับจากหีบด้วยนะครับแล้วก็นับจากทั้งหมดเนี่ยรวมกันเราได้ประมาณ58หัวนะครับแล้วก็ได้เร่งอะไรเอ่ยเร่งอันเนี้ย เร่ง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 เดี๋ยวผมปิดนี่กัน อันไหนวะอันนี้โอเคเนี่ยเร่ง 24 ชั่วโมงเนี่ยเราได้มา 3 วันนะครับส่วนเร่งสร้างเร่งก่อสร้างเราได้มา 1 วันนิดๆนะครับเกือบ 2 วันส่วนเร่งสร้างทหารเราได้มา 2 วันเร่งวิจัยได้ 2 วันเกือบ 3 วันนะครับหัวทองทั้งหมดเราได้ 58 หัวนะครับเสียเพชรไปประมาณ 48,000 นะ ผมก็มองว่าค่อนข้างจะคุ้มหรือดวงมันอยู่ที่ดวงด้วยแหละนะครับถ้าเป็นกิจที่เราจะควรจะปั้นจริงก็คือควรจะเล่นก็คือกิจราชาไพ่ อันนั้นก็คือสำหรับคนที่ดวงไม่ดีแล้วแบบต้องการแบบ perfect เลยนะครับก็ประมาณนั้นเนาะ ก็โอเคนะครับคร่าวๆสำหรับวันนี้ก็ หมุนหัวทองกันให้ดูกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับเหลืออีก10 วันนะครับเราสามารถเปิดย้ายเข้ามาได้นะส่วนใครที่อยู่ในเซิร์ฟก็อยู่ในหน้าสนามรบกลางโล่ไว้นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะบุกเผาธงมาเมื่อไหร่นะครับแต่เขาน่าจะเป็นเวียดนามเขาเป็นเวียดนามนะครับอาจจะไม่มีอะไรหวือหวามากเพราะว่ากลางวันเราดูกลางคืนมี WG ดูอยู่นะครับ WG เป็นฝรั่งเศสนะครับเขาจะอยู่แบบกลางคืนเนี่ยเขาจะอยู่กันเยอะนะครับเขาจะอยู่กันเยอะเขาจะช่วยปกป้องเราได้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปนะฮะบ๊ายบาย
ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ